โควิดทำธุรกิจพัง ตำนานที่ยังมีลมหายใจนักร้องลูกทุ่งขาโจ๊ะปีเตอร์ โฟดิฟายเจ้าของเพลงดังในอดีตปัจจุบันผันตัวไปทำงานเบื้องหลังสลับกับขึ้นเวทีก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ยังแจ๋วล่าสุดออกสื่อมาอัปเดตผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม ช่อง Workpoint เมาส์มอยชีวิตปัจจุบันมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณพร้อมถึงเผยเรื่องธุรกิจทำอาชีพไหนก็ไม่รุ่งเท่ากับจับไมค์ร้องเพลงขอร้องเพลงยันแก่ตามรอยไอดอลแอดคาราบาวจนกว่าจะหมดลมร้องเพลง ช่วงหลังเห็นผันตัวไปทำเบื้องหลังแต่งเพลงให้กับคนดังมากมาย ตอนนี้ก็ไปลุยแต่งเพลงที่ผ่านมาก็มีให้พี่หนุ่มวิเตอร์แล้วก็โปงลางสะออนจินตราภูลาภแล้วก็นักร้องที่แต่งให้ตามค่ายตามบริษัทอีกเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่แล้วก็มีเพลงพูดเกี่ยวกับหาเสียงอบตจะหาเสียงสสที่จะหาเสียง แล้วก็แต่งเพลงประกอบละครรับหมดทุกอย่างอย่างเพลงประกอบละครก็เคยเขียนให้กับพี่เป็ดเชิญยิ้มเคยทำแบบไหนก็ยังทำแบบนั้นอยู่ เคยทำอาชีพอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ในวงการบันเทิง อาชีพอื่นก็เคยลองทำดู แต่มันเหมือนรู้สึกไม่ใช่ตัวเราที่ผ่านมาเคยเปิดโต๊ะสนุกเพราะว่าชอบแทงสนุกแต่เป็นสนุกที่แบบว่าเป็นกีฬาตอนนั้นเก็บเงินแบบกล้าหาญชาญชัยเก็บตังค์ได้ก็เปิดโต๊ะสี่ตัว ตอนนั้นสร้างอาคารเปิดโต๊ะสนุกเลยพอเปิดได้สองปีคนเล่นเต็มเลยนะเด็กเข้ามาเล่นผู้ใหญ่เข้ามาเล่นเต็มเลยตอนนั้นเราก็คิดว่าสบายแล้วเรา แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บ ทุกอย่างจบเลยครับ ทุกวันนี้ก็ขายกิจการไปแล้วมันไม่ไหว ตอนนั้นเจอเรื่องคนห้ามชุมนุมห้ามอยู่รวมตัวกันก็เลยเลิกไม่ไหวอีกแล้วไม่ทำอะไรอีกแล้วก็เลยกลับมาทำหรือสิ่งที่เราถนัดเลิกทำมาหากินอาชีพอื่น มีไอดอลในการทำเพลงไหมถึงรักในวงการเพลงมาก ไอดอลของพี่คนแรกคืออาอีสุเทพประยูรพิทักษ์นักร้องสมัยก่อนเขาจะร้องอย่างเดียวโชว์เสียงอย่างเดียว แต่พี่อีกเขาจะมาแบบว่าพูดไป entertain ไป นอกกรอบจากนักร้องที่มีในสมัยนั้นผมเลยก๊อปพี่สุเทพมาเลย แล้วคนที่สองที่ผมชอบคือพี่ติ๊กชิโร่ร้องด้วยเต้นด้วยถ้าเป็นมันๆผมก็เอามาจากพี่ติ๊กชิโร่ แต่ถ้าเอาจริงๆจังๆที่เราเดินตามรอยเขามาเลยก็คือพี่แอดคาราบาวความคิดและการทำงานของพี่เขามาใช้พี่แอดเขาทำงานมาในชีวิตนี้เขาไม่เคยหยุดร้องเพลงเลย มีคำพูดหนึ่งของพี่เขาเคยพูดไว้ว่าคนเราเกิดมาร้องรำทำเพลงแล้ว เราจะไปทำอาชีพอื่นทำไหมก็ต้องร้องจนกว่าจะร้องไม่ไหว ผมก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาอยู่ในความคิดของเราผมเลยตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าพี่แอดเลิกร้องเพลงเมื่ออายุเท่าไหร่ผมก็จะเลิกร้องเพลงเมื่อตอนอายุเท่าพี่แอดเลิกร้องผมชอบพี่แอดมาก เมื่อก่อนผมชื่อสมศักดิ์พอผมเข้าวงการผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อยืนยงตามพี่แอดศรัทธามากครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยังทำงานร้องเพลงไหวอยู่เนอะ ปีนี้หกสิบแล้วครับ ก็ดีใจที่ได้รับเงินเดือนจากทางรัฐบาลแล้ว แต่ก็ได้รับข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะไม่ให้แล้วนะหัวเราะได้หกร้อยก็ยังดีนะครับได้ค่าไฟหัวเราะ ผมจะเป็นนักร้องแบบที่พี่แอดพูดครับคือจะเป็นจนกว่าเราจะร้องไม่ได้ เพราะเราคิดเราเตรียมให้หมดแล้วว่าเราเกษียณเราก็มีบ้านมีที่ดินปลูกผักอะไรแบบนี้มีที่ทุกอย่างรองรับไว้แล้ว เราจะไม่ประมาทกับชีวิต